สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็สิพาพี่น้องมา ฟังพศเพิ่นสิสรุปเลขแต่ละสำนัก ของวันที่ 1 เมษายนนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ว่าเพิ่นสิสำนักใดสิเข้ามาฟังนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
2564ครับ อันดับแรกนี่ ก็สิสรุปหวยคำนวณของสพาโชคก่อนครับพี่น้องครับ หวยคำนวณของสพาโชคครับพี่น้องเตรียมปากกาไว้ด้วยครับเดี๋ยวก็สิขึ้นให้ที่หลังครับสิขึ้นไปนำแล้วก็สิเว้าไปนำครับ หวยคำนวณของสพาโชคงวดวันที่1เมษายน2564ครับ เลขเด่นของสพาโชคมี0มี2มี8ครับถ้าสิวิ่งวิ่ง2วิ่ง8ครับอันนี้คือตัวเด่น ตัวเด่นของสพาโชคแล้วเลขหลักครับ เลขหลักมันสิมีหลัก0หลัก2หลัก8หลัก0ถ้ามา0สิมี02 04 05 07 08ครับ หลัก2มี20 22 24 29ครับ20 24 29หลัก8มี82 84 85 87ก็มีเลขแนมของสพโชคครับเลขแนมนี่งวดนี้เลขแนมของสพโชคคือ15ครับตัวเดียว ถ้ามาลางเลยครับบ่ต้องกลับครับ15ตัวเดียวไม่ต้องกลับครับอันนี้คือเลขแนมของสพโชคครับ เลขหลักหน่วย เลขดับหลักหน่วยบนมีอยู่มี8ครับ สำหรับงวดนี้ก็มี8คือเก่าครับดับหลักหน่วยบน ครับต่อไปก็สิเป็น สำนักต่างๆครับที่สิ นำเสนอพี่น้องตอนนี้ก็มี อันดับแรกนี่ คือเลขพ่อจำดอนปูตาครับเลขพ่อจำดอนปูตาเอาสรุปเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งที่หลัง เลขพ่อจำดอนปูตาเลข6ตัว มี105136ถ้าพี่น้องไปซับก็สิเป็น105136ครับซับได้3คู่ เลข3ตัว789 105 64ครับ เลขปูผาแดง 3ตัวมี985 850 853 84ครับ สรุป2ตัวเลขปูผาแดงมันจะได้85กับ84ครับเลขปูผาแดง85กับ84ครับ เลขปริศนาน้ำตาเทียนของตาวิทย์ครับของตาฟันแม่นครับ มี23 63 92 93ครับ92 93แต่เรามักที่สุดคือ92ครับ คันสิตามมาคือ93มาสันละวาครับ สำหรับเลขเจ้เต้นรถงวดนี้ เพิ่นบ่ให้หลายครับให้ตัดเอาครับ056ครับแต่ว่าสักพักหนึ่งสพาโชคก็สิออกไปหาเพิ่นอยู่ครับเพราะมีนัดกันอยู่ครับ
เป็นเลขธูป
ครับอันนี้เป็นเลขธูปเพิ่นครับเพิ่นเน้นเลขธูปครับงวดนี้ เพิ่นเน้นเลขธูป ต่อมากับเลขของวัด สว่างธรรมบันดาลอันนี้เลขธูปครับที่สพาโชคได้ไปมากับมี จุดธูปได้377ถ้าสิตัดก็สิเป็น37แล้วก็เป็น77ครับ ต่อมาก็เป็นเลข ปู่ฤาษีสามภพครับ เลขปู่ฤาษีสามภพนี่ก็มี69 94 86 84เลข3ตัวเพิ่นมี196 284เลขล่างก็มี21ครับ เลขตาวิเคราะห์หวยชั้นเทพ ตามาจากสังคมนี่703ครับ03 04 06 09ครับ อันนี้เลข คุณตาวิเคราะห์หวยชั้นเทพครับ เลขวัด บ้านหนองผือหน่อยครับ954 754เลข2ตัวก็มี87 88 98ครับ เลขปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองครับที่เพิ่นมาร่วมงานที่วัดหลวงพี่นิรนามมื้อนั้นเพิ่น ให้ไว้542แล้วก็มี16แล้วก็มีเลขทะเบียนรถเล่านี่8513อันนี้เพิ่นบอกให้สพโชคทายไว้ครับ สำคัญมากว่าสันละว่า85กับ13ครับ ครับต่อมาเนี่ยก็มีเลขปู ตาเดียวหรือปูตาทิพย์เนี่ยแหละครับลงกลาง ขบวนแห่ครับ ก็มี46 35 503ครับ35 503ครับ เลขปูดำครับเลขปูดำ750 587 81เลขคุณเอบ่นี่เลขคุณเอนี่มี76กับ74ครับ เลขเจ๊แขกครับเลขเจ๊แขก เลขเจ๊แขกนี่มี532 2830นี่ครับเลขเจ๊แขกเลขเจ๊แขกครับโทษหลายๆบอกผิด เลขจิตสัมผัส ที่เพิ่นมาดอนปูตา ได้23กับ79ครับ ถ้าพี่น้องฟังแล้วก็อาจสิเวียนหัวเนี่ยครับ เพราะมันหลาย ต่อมานี่ก็เลขน้องปลายเขาครับ เลขน้องปลายข้าว กำเขาได้102ตรงกับบ้านเลขที่ของพ่อจำครับตรงกันเป๊ะเลยครับ เลขปูฤาษีมหาพรหมครับ3556อันนี้ปูฤาษีมหาพรหมครับ เลขปู364ได้53ครับ เลขปูฤาษีปูผาขาวครับเลขปูผาขาวบ้านพ้นท่าน เลขปูผาขาวบ้านพ้นท่านได้620 67แล้วก็33ครับ เลขน้องผู้กันเลขน้องผู้กันนี่ได้33ตัวเดียวครับ เลขน้องผู้กันเลขคุณยายน้องผู้กันกับ พี่ชายของคุณยายของน้องผู้กันฝัน ได้15กับ85ครับ นี่แหละครับ85 15ฝันตรงกันเนี่ยครับพี่ชายน้องผู้กันกับยายน้องผู้กัน พี่ชายยายน้องผู้กันครับฟังพี่น้องกับบางที่อาจจะสับสนนะครับพี่ชายของ คุณยายน้องผู้กันฝันตรงกันคือได้85กับ15นี่แหละครับ หลานสาวของแอดเองฝันได้253ครับ
บ่ได้ฝัน
เลขนิมิตของเราน่ะของเห็นเลขเห็นนั่งสมาธิเห็นว่าสั่น253เลขตาท่องลัน เก็บเหรียญมาได้นี่ได้538ครับ เลขที่บ่เพิ่นบ่ประสงค์สิออกนามว่าสั่นครับ ผู้เจ้าของเลข26489315ครับ26489315แล้วก็มี เลขพระไหมานี่ก็37485960ครับ ส่วนเลขพ่อบันดุงครับเลขพ่อบันดุงที่เพิ่นไหมานี่ก็หลายตัวอยู่ครับก็มี37 35 38 58 75ครับ อันนี้บนครับบน อันนี้เป็นเลขบน แต่เลขติดของเพิ่นมันมี3มี5มี7มี8ใน4ตัวนี่มา3ตัว เพิ่นว่ามาจักสิมาหลักใดแต่สิมาบนว่าซั่นครับ แล้วก็มีอีก เลขล่างของเพิ่นของไอ้พ่อบันดุงนี่ ล่างนี่เด่น2ครับเด่น2กับ8เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้มา28 08 18 58 98แต่เพิ่นเน้นตัวเดียวคือเลขล่างนี่เพิ่นเน้น58ครับพี่น้องครับ ก็คิดว่าพอสมควรหลายตัวครับ ท่านผู้ชมก็คือตัวเลขที่สรุปมาได้แต่ว่ามันหลายบ่สามารถที่สิเอามาโชว์หน้าจอได้ครับมันหลายโพด กับพี่น้องกับ เปิดไปแล้วฟังไปค่อย ฟังเอาครับซ่าๆเอาก็น่าจะได้อยู่ครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งสพโชคก็สิมีเลขแนวทาง มาฝากพี่น้องอีกครับเดี๋ยวสิไปบ้านเจ้เต้นรถแล้วก็สิไปหาตาฟันแม่นไปบ้านพ่อจำก่อนเที่ยงนี่สิมีหลายรายการอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็ติดตามสพาโชคติดตามนวล พารวยไปเรื่อยๆครับ รับรองว่าพี่น้องก็สิได้ตัวดับตัวดีไป เสี่ยงโชคในงวดนี้แน่นอนครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับแล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเงินไหลนองทองไหลมาทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ